ปรากฏว่าอิสราเอลทำการโจมตีกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ครับแล้วให้เหตุผลเอาไว้ว่าเป็นเพราะมีแกนนำของกลุ่มฮามาสมาหลบซ่อนอยู่ที่กรุงโดฮาของกาตาร์ครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากกาตาร์เนี่ยออกมาประณามฝั่งของอิสราเอลทันทีแล้วบอกเลยว่าจะไม่ยอมทนต่อพฤติกรรมของอิสราเอลนะครับเพราะอิสราเอลนั้นได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง แล้วกาตาร์มีความสำคัญยังไงคุณผู้ชมฮะ กาตาร์เนี่ยมีฐานทัพใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับเป็นฐานทัพของสหรัฐซึ่งมีขนาดใหญ่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลางครับฐานทัพอากาศของสหรัฐนี้มีชื่อว่าอัลอูเดอิดนะครับซึ่งเป็นฐานทัพอากาศที่สำคัญทางยุทธศาสตร์และมีขนาดใหญ่สุดของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางถือเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของสหรัฐในภูมิภาครวมถึงยังมีภารกิจในอิรักได้ด้วยฐานทัพแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับกรุงโดฮาของกาตาร์โดยรัฐบาลกาตาร์มอบฐานทัพแห่งนี้ให้กับสหรัฐควบคุมมาตั้งแต่ปี สองพัน ถ้วนก่อนจะทำข้อตกลงในปี สองพันสอง ให้สถานะฐานทัพแห่งนี้เป็นฐานทัพอเมริกาในกาตาร์อย่างเป็นทางการซึ่งที่นี่มีทหารอเมริกันประจำการอยู่เกือบ แปดพัน นายและยังมีลานบินลงจอดที่ยาวที่สุดในภูมิภาคด้วยครับ ซึ่งเรื่องนี้จึงต้องร้อนไปถึงผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนนะครับแล้วล่าสุดผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งต่อกรณีที่อิสราเอลทำการโจมตีที่พักอาศัยในกรุงโดฮาของกาตาร์โดยมีเป้าหมายต้องการจะสังหารผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮามาสครับทรัมป์เขาบอกแบบนี้เลยว่าผมไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์โดยรวมเท่าไหร่มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเลยแต่ผมจะพูดแบบนี้เราต้องการตัวประกันกลับคืนมาแต่เราไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปคุณผู้ชมฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคู่นี้นะครับก็คืออิสราเอลกับทางด้านของกาตาร์แล้วมีคนกลางเนี่ยก็คือทางสหรัฐอเมริกาด้วย